เต๋าอะร้องนี่ลูกเต๋าอะมันไม่ถึงสักทีอะไอ้ตรงตัวสูงอะ
ปีกับคุยเนาะ อยู่ด้วยกันเป็นปีกับคุย
จุดหมาย
ฉันมีแรงก้าวไป
ก้าวไปมันไม่ถึงคำว่าก้าว
ก้าวไป
ไม่อะไรอะ
เฮ้ยคุณอ่านอะไร
เอาคีย์มาหน่อยดิ เปิดนิดนึง
แฮป
แต่จุดหมายปลายทางของใจพลังให้ฉัน มีแรงก้าวไป
แรงก้าวไป
ก้าวไป
แรงก้าวไป
มีแรงก้าวไป มีแรงก้าวไป
อุ้ยนี่แรงก้าว
พี่มีขนขึ้นตรงลูกกระเดือกด้วย
มี
มีแรงก้าวไป
ร้องมาทั้งวัน แต่จุดหมายปลายทางของใจ
จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
โอเค มา
ต้องค่ะหนูอันไหนนะ
แล้วต้นล่ะ
ไม่ได้
พี่ต้นตด
ต้นตดเหรอ
แรงมาก
ไม่นะ
ต้นไส้เน่าเนี่ย
พี่ต้นชอบตด
กินอะไรอ่ะ
ใช่
แล้ว กินตดใครวะบอกเองอะ เฮ้ยฉันตดอ่ะ กินมา
ตรงนี้เลยพี่ต้น
รู้สึกผิดอ่ะ
คราวหลังออกไปข้างนอกก่อนก็ได้ลูก
ขอเทสหน่อยนะ
หายไปแล้วครู
รีบรีบสูดรีบสูด
รีบสูดมาช่วยกันช่วยกัน
มาแล้ว
ช่วยกันพื้น
อยู่นู่นแหละค่ะ
ไม่รู้ปิดไว้ก่อน
อ่ะล้าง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 
คอเลยอ่ะ
ผมขอ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ลงอยู่เลย
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ต้องเดินไป เธอไม่มีวัน
ได้
แต่มาแบบไม่มั่นใจเลย
ฝันไกลแค่ไหน อาจจะลงจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เดิน มันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
เต้นเต้น
ให้ดังฝัน
ท่ากันยัง
เต้นค่ะมันท่าไม่ได้
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
เราเป็นดาวหลัง
คว้าเอามาเป็นใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาเป็นใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทาง
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่
สักวันต้องมีวันนั้น
ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
ถ้าจบถ้าจบ
Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia
เล่นไป
ถ้าจบเราคิดได้แล้วนะ
เราจองท่านี้แล้วห้ามอยู่ท่านี้
เธอร้องเย็นอยู่นะ ร้องไม่ผ่าน
หลัง
ไปให้ถึงปลายทางในวัน
ลงอันจริง
จะมีน้ำตาก็จะลุก
มาด้วยตัวฉันเอง
ไหนโดดตรงนี้ได้ลูก
ฉันมั่นใจ
ใครเมโลดี้สักคนหนึ่ง
ฉันมั่นใจกับเธอที่เลือก
ใครร้องว่า
ฉันมั่นใจ
ทางที่เลือกเดิน
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือก
เออเมโลดี้สูง
มาจากใครเนี่ย
สัก
ที่ดูไกลเกินใจเดินไปเธอไม่มีวันไกล
เอาพร้อมกันสามสี่
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า เฮ้ยรอเลย
มั่นใจกับ
ทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
ฝันนั้นไกล ไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฝัน
แค่ไหนจะไขว่คว้า พี่ป้าที่เสียง ถ้าเสียงร่วมกันสามคนเลย แยกไม่ออกใคร
ทุกคนพร้อมเอาใหม่อีกรอบนึง
พี่โดนด้วย
กาบอย
ร้องหลบได้ปะคะ
เออหลบดีกว่าหลบดีกว่าหลบดีกว่ามันนั้นเดี๋ยวมันดังอะไรเงี้ยแล้วมันดัน สวยเลย มั่นใจลูกยืดอก
แต่ว่าอย่าลืมร้องชอบลืม
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
จังหวะอย่าเร็วลูก
บนทางเดินที่ดูยาวไกล
เสาระวังตอนที่เข้ามากันหมดแล้วเราเป็นเมโลดี้ระวังเพี้ยนนะ ได้ยินจนชาวบ้านเขาไปกับเขาด้วยนะ
ลงไปแล้ว
อืม
อาจจะลมจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
เดี๋ยวพี่แพลว ให้ดังฝัน
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
ไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามา
ชื่นชมตัวฉัน
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
หาเจอไหมเนาะ
Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia
เฮ้ย หนึ่ง
อุ้ยน้ำลายน้ำลาย
มีหนึ่งร้องคนแรก
อ่าแยกเหมือนเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเมื่อวานครูครูทุกท่านยังไม่ได้ฟังกับ backing track ตัวจริง
ก็จะแบ่งกลุ่มเดิมก่อน
ฉะนั้นแบ่งกลุ่มเดิมก่อนนะครับอ่ะเชิญไป
ติดกองค่ะห้องผู้ใหญ่ใช่ไหม
วีไรไม่เขียนวีไรวีไร
จริงนะ
ไม่มีอะไรหรอกเมื่อวานยังไปนั่งซ้อมอยู่คนเดียวเลยตอนดึก
ไอหลินมันหลอนมันนอนไม่พอตามันดำอยู่นะ
เงียบคนเดียว
พี่ไปซ้อมคนเดียวเลยดึก
โอ้ยพี่ใครก็กลัวพี่นั่นแหละ
ใครๆก็กลัวพี่
ฮัลโหลไม่เอานะเขาล้อเล่นพี่แอนโยเกิร์ตนะคะ
เออ